ครับสวัสดีครับผมกิตติชัยนะครับเจ้าของธุรกิจห้องภาพคมสัน ซึ่งตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับท่านสามารถเข้าไปชมนะครับแฟนเพจ Facebook ได้นะครับคมสันสตูดิโอนะครับเข้าไปชมได้นะครับมีผลงานต่างๆเยอะนะครับ วันนี้ผมขอเสนอคลิปนะครับเกี่ยวกับชุดเครื่องแบบสีกากีนะครับ ของครูผู้ช่วยนะครับ ชุดเครื่องแบบสีกากีของครูผู้ช่วยนะครับทีนี้บ่าแบบไหนติดแบบไหนเดี๋ยวท่านตามมานะครับ อันนี้คือชุดเครื่องแบบสีกีของครูผู้ช่วยนะครับชุดสุภาพบุรุษสุภาพสตรีเหมือนกันหมดนะครับท่านดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ครูผู้ช่วยจะมีอยู่4หน่วยงานนะครับจะมีสปฐนะครับก็คือกระทรวงศึกษานะครับ แล้วก็จะมีของกทม แล้วก็ อบจ. เทศบาลแต่เป็นสิงห์นะครับทีนี้ท่านตามมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมบอกรายละเอียดทีหลังท่านดูตรงนี้นะครับ ตำแหน่งเวลาสอบบรรจุได้แล้วว่าเป็นตำแหน่งครูผู้ช่วยจะไปถ่ายรูปนะครับหรือซื้อเครื่องแบบใส่ เครื่องแบบสีกีแบบนี้นะครับจะมีนะครับนี่เขาเรียกกระดานบ่าชุดขีดนะฮะ1 2 3เวลาติดนะครับเวลาติดอย่าติดผิดนะฮะมันจะมีกลับข้างหันไปนี้เลขหันชี้ไปข้างหลังนะครับชี้ไปข้างหลัง อันนี้เป็นสปฐนะครับกระทรวงศึกษา เสมาธรรมจักรนะครับด้านนี้ จะเป็นเข็มนะครับที่ระลึกบรมราชาภิเษกแล้วก็เข็ม 60 ปีในหลวงรัชกาลที่ 10 อันนี้เป็นป้ายชื่อนะครับส่วนด้านนี้เป็นแพรแถบสีอย่างย่อนะครับเป็นเหรียญแพรแถบสีอย่างย่อเหรียญที่ระลึกนะครับ ทีนี้อันนี้คือชุดครูผู้ช่วยของสปฐกระทรวงศึกษา ท่านตามมาตรงนี้ อันนี้ครูผู้ช่วยนะครับมีอยู่อีก3หน่วยงาน นะครับก็มีอันนี้เวลาติดนะครับเหมือนทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าต้องเพิ่มอันนี้เป็นครูผู้ช่วยของกทมนะครับ แล้วถ้าครูผู้ช่วยของอบจ.ก็เอาอบจ.ตรงนี้นะครับมาติดแทนกทม.ถ้าเป็นครูผู้ช่วยของเทศบาลก็เอาตัวทอเทศบาลมาติดตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นแพรแถบเหรียญที่ลึกๆอย่างย่อ มีป้ายชื่อ ทีนี้สังกัดตรงนี้นิดหนึ่ง ของกทม.อบจ.เทศบาลจะเป็นสิงห์นะครับเป็นสิงห์ มหาดไทยนะครับสังกัดมหาดไทยนะครับตรงนี้ฝากไว้นิดนึง ทีนี้จะมีปัญหาอยู่อีกนิดนึงหลังจากครูผู้ช่วยเนี่ยทำงานมา2ปีนะครับจะเป็นครูคศ1คศ1นะครับคศ1จะมีบ่าอยู่2อย่าง นะครับท่านตามมานิดนึงถ้าคศ1นะครับกระดานบ่าจะมี3 1 2 3นะครับ3ขีดเหมือนเดิมหรือ เป็นแบบนี้ครับหรืออีกนี้1 2 3 4อันนี้เป็นชำนาญการแล้วนะครับ อันนี้ปฏิบัติการ ทีนี้จะถามว่าจะต่างตรงไหนถึงจะได้เป็นแบบนี้ ท่านถามนะครับของหน่วยงานของท่านว่า จากครูผู้ช่วยเป็นคศ1เนี่ย เขาได้เปลี่ยนนะครับกระดานบ่าหรือยังถ้าเปลี่ยนปุ๊บนะฮะถ้าเปลี่ยนเป็นบ่าชั้นพิเศษเนี่ยท่านใส่แบบนี้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่เปลี่ยนก็ต้องใส่3ขีดเหมือนเดิมจากครูผู้ช่วยนะครับ ก็ยังใส่เหมือนเดิมหรือถ้าเปลี่ยนแล้วเป็นแบบนี้มันขึ้นอยู่ที่อัตราเงินเดือนนะครับอยู่ที่เงินเดือนแล้วก็จำนวนปีได้หรือเปล่า ฝากนิดนึง เป็นข้อสังเกต หลังจากครูคศ1หรือคศ2ถ้าได้เครื่องราชนะครับนี่ฮะ ครูผู้ช่วยทำงานประมาณ6ปีได้เครื่องราชจะได้ตัวนี้ครับตอเต่ามอม้าติตาพรมงกุฎไทย ตรงนี้นะครับอย่าผิดนะครับจะมีเอกลักษณ์ว่าตม ตามหน่วยงานเขาจะบอกเราว่าเราได้เครื่องราชอะไรนะครับตรงนี้ติดอย่าติดผิดนะครับ ส่วนด้านนี้นิดนึง นะครับครูผู้ช่วยนะครับจะติดนะครับ ก็เรียกว่าเหรียญแพรแถบย่อเหรียญที่ลึกอย่างย่อติดตามปีพศเกิดเนี่ย ตามพศเกิดท่านเกิดปีพศไหนท่านก็ติดตามนั่นนะครับยกตัวอย่างเกิด 2525 ท่านก็ติดตรงนี้ 2526 ท่านก็ต้องมาติด 2527 ติดท่านเกิด 2528 ท่านก็ต้องมาติด 2530 นะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับผมจะมีร้านเช่าชุดนะครับแล้วก็ตัดชุดเครื่องแบบอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อยู่ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับยังไงก็มาใช้บริการถ่ายรูปได้ตัดเครื่องแบบได้มีเครื่องหมายจำหน่ายด้วยนะครับผมกิติชัยนะครับร้านคมสันตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับ สวัสดีครับ